สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่น่ารักที่คอย support ต้นเสมอมานะ แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ คลิปนี้ เปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ ศัตรูได้แต่มองความโดดเด่นของคุณนะครับ คลิปนี้ใช้ไพ่ จดมือที่ มี inspire มาจากไพ่เรือนคนหลวงนะครับ ซื้อไพ่เขาแล้วนะครับ แต่ไพ่ยังผลิตไม่เสร็จต้นก็เลยจดมือจากคู่มือมาเลยนะ มา เรามาดูกันหน่อยว่า ศัตรูของคุณน่ะ เขา พยายามจะทำอะไรกับคุณบ้างนะครับ โอ้โห เขาไม่อยากเห็นคุณได้ดีกว่านี้ครับ เขาขัดขวางไม่ให้คุณ ได้ดีกว่าเขานะครับ หรือได้ดีไปกว่านี้เขาไม่อยากเห็นคุณไปได้ไกลกว่านี้นะครับ เขาอยากให้คุณอยู่แค่นี้แหละ หรือถ้ายิ่งตกต่ำกว่านี้ได้ยิ่งดีนะครับ ก็ศัตรูเนาะไม่ได้หวังดีอะไรกับเราอยู่แล้วนะครับ ไปถามหาความเห็นใจถามหาความปราณี กับคนที่ตั้งตนเป็นศัตรูกับคุณเนี่ยเขาไม่มีให้หรอกนะ เก็บไว้คิดได้นะครับ ประโยคเนี้ย ร้องขอความเห็นใจร้องขอความปราณีจากคนที่ เขาจะฆ่าเราอ่ะ เขาไม่มีให้คุณหรอกนะครับ โอ้ ขัดขวางไม่ให้คุณน่ะ ทำสิ่งที่กำลังทำอยู่ สำเร็จ ขัดขวางไม่ให้คุณทำงานที่คุณพยายามทำอยู่สำเร็จ ขัดขวางไม่ให้คุณได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ บางทีคุณเนาะคุณก็ บางทีคุณยังไม่รู้ตัวว่าเขาตั้งตนเป็นศัตรูกับคุณเนาะก่อนหน้านี้ คุณมี plan จะทำอะไร คุณก็อยากจะเล่าให้คนรอบข้างฟังว่า ฉันมีโปรเจกต์อยากจะทำสิ่งนี้ถ้าทำสำเร็จแล้วฉันจะได้อย่างนั้นอย่างนี้ชีวิตฉันจะดีขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แล้วคุณไม่รู้ตัวเลยว่าคนที่คุณเล่าให้เขาฟังน่ะเขาตั้งตนเป็นศัตรูของคุณตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ และทีนี้พอเขารู้จุดหมายของคุณนะเขาก็เล็งแล้วนะครับ พยายามขัดขวางนะครับ เขารู้แล้วแหละว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำมันต้องมีอะไรบ้างเขาก็พยายามขัดขวางนะครับ ถ้าเขาจะให้ความร่วมมือมันต้องมีความร่วมมือจากเขาเขาก็พยายามไม่ให้ความร่วมมือนะครับพยายามจะขัดขวางเนาะพยายามไม่สนับสนุนเนาะ ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่จะสนับสนุนคุณมีคนจะ support ช่วยเหลือคุณเขาก็ขัดขวางไม่ให้คนเหล่านั้น support ช่วยเหลือคุณนะครับ โอ้โห สกัดกั้น อย่างเต็มที่ <laughs> ถ้าคุณตายเขาก็เป็นเขาเนี่ยแหละจะสะกดวิญญาณคุณไม่ให้ได้ไปผุดไปเกิดนะครับ <laughs> โอ้โห ขัดขวางอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะเนี่ย โอ้โห จิตใจมันทำด้วยอะไรเนี่ย โหดมากนะครับ ใจมันทำด้วยอะไร ไปทำอะไรให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจขนาดนั้นครับ ทำไมเขาถึงได้แค้นคุณขนาดนี้ <laughs> โอ้โห โอ้ย แต่ละอย่างเนาะ แต่ละอย่างเนี่ยคุณเผลอไม่ได้เลยนะคุณอย่าเผลอขี้เกียจคุณอย่าเผลอมักง่ายกับงานนะครับเขาจับผิดคุณอยู่นะครับ เขาจับผิดที่จะเล่นคุณอยู่นะ ระวังนะครับ คุณมีช่องเมื่อไหร่ให้เขาเล่นเนี่ยคุณโดนแน่นะครับคุณโดนแน่โดยเฉพาะเรื่องงานเนี่ย นะครับ เรื่องงานกับเรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยคุณระวังไว้เลยนะครับ จะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้จะทำสิ่งนี้สิ่งนั้นเนี่ยระวังนะครับ คุณเผลอไปบอกเป้าหมายให้คนที่เขาตั้งตัวเป็นศัตรูคุณโดยไม่รู้ตัวแล้วแหละนะครับจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะ โอ้ โห คุณอย่าพลาดนะครับคุณอย่าพลาดคุณอย่ามักง่ายกับสิ่งที่ทำแล้วกันนะ เขารอซ้ำคุณอยู่นะครับเขารอซ้ำคุณเลยนะ เขาไม่ได้แค่ อยากจะขัดขวางให้คุณ สำเร็จยากนะ เขาไม่อยากเห็นคุณสำเร็จเลยนะครับ อย่างที่ได้บอกไปนะจากไพ่แต่ละใบที่ผ่านมายิ่งใบสุดท้ายเนี่ยเขารอซ้ำคุณเลยนะ คือถ้าเห็นคุณอะ ล้มไม่เป็นท่าถ้าเห็นคุณอะตกต่ำไปเลย เนี่ยยิ่งสะใจเขานะครับ จิตใจมันทำด้วยอะไร ต้องถามว่า คุณได้เผลอไปทำอะไรให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจขนาดนั้นเลยหรือนะครับ ถ้าไม่นะ ถ้าวันๆ คุณก็ส่งมอบแต่สิ่งดีๆให้กับคนคนนี้นะ แต่ สุดท้ายแล้วคุณมาได้รู้ทีหลังว่าคนคนนี้เขาตั้งตัวเป็นศัตรูกับคุณแล้วเขาคิดแบบที่หน้าไพ่ขึ้นมาคิดกับคุณอย่างที่หน้าไพ่ขึ้นมานะ ช่างมันครับ ช่างมันเลยนะ เรา ตั้งใจสร้างเนื้อสร้างตัวตั้งใจ มุ่งมั่น ทำในสิ่งที่ เราทำแล้วชีวิตเราจะดีขึ้นดีกว่านะครับไม่ต้องไปสนใจเขาหรอก มา ยังไงยังไงอ่ะ คำตอบของคลิปนี้ก็ให้กำลังใจคุณอยู่แล้วนะครับ ชื่อคลิปนี้ ศัตรูของคุณน่ะได้แต่มองความโดดเด่นของคุณเนาะ ศัตรูได้แต่มองความโดดเด่นของคุณ มาดูกัน ความโดดเด่น ยังไง ที่ศัตรูของคุณนะได้แต่มองนะครับ เนี่ย ไม่อยากให้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์คุณใช่ไหมเนี่ย ไม่อยากให้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์คุณไม่อยากให้ผู้ใหญ่สนับสนุนคุณ ก็ได้แต่มองนะครับ ยังไงยังไงคุณก็มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์อยู่ดีนะครับ คุณเข้าหาผู้ใหญ่อย่างนอบน้อม ยังไงผู้ใหญ่ก็เอ็นดูคุณนะครับแล้วคุณก็ทำในสิ่งที่มันดีสิ่งที่มันสุจริตด้วยนะครับ ยังไงยังไงผู้ใหญ่ เขาก็สนับสนุนคุณอยู่แล้วนะ มีข้อแม้อยู่อย่างเดียว คุณอย่าไปเข้าหาผู้ใหญ่ที่ไม่ดีแล้วกันนะครับ คุณอย่าไปพึ่งอย่าไปยุ่งอย่าไปเข้าหาผู้ใหญ่ที่ไม่ดีแล้วกันคุณดูให้ออกว่าผู้ใหญ่คนนี้มันคบได้หรือเปล่านะครับ ผู้ใหญ่บางคนก็ แค่เกิดก่อนแล้วก็อายุยืนแค่นั้นนะครับ เข้าหาผู้ใหญ่คนที่เขาเป็นคนดีมีคุณธรรมดีกว่านะครับ จะเข้าหาผู้ใหญ่ให้เขาช่วยคุณดูด้วยผู้ใหญ่คนนี้มันคนดีหรือเปล่านะ แค่นั้นเลยนะแค่ เลือกปรึกษาผู้ใหญ่ที่เป็นคนดี ก็พอนะครับ ที่เขาช่วยคุณได้แล้วก็ดูด้วยว่าเขาเป็นคนดีไหมนะครับ ดูจากสิ่งที่เขาทำมาแหละนะ ดูจาก mindset เขาด้วยเวลาพูดจานะครับ คุยกันไม่กี่ประโยคก็รู้แล้วแหละว่า ข้างหลัง เบื้องหลังของเขาน่ะเป็นคนยังไงนะครับ ยิ่ง <laughs> คุณดูนะ คุณ ดูสีทองที่ต้นจดไว้ เอาใจแล้วได้ดีจนโดนหมั่นไส้ <laughs> มีเห็นให้อึดอัด <laughs> แต่ช่วยไม่ได้วะได้ดีก็ได้ดีได้ดีก็คือได้ดีนะครับ <laughs> ตามชื่อหัวข้อเลย ศัตรูได้แต่มองความโดดเด่นของคุณนะครับ คุณน่ะ ยิ่งตั้งใจยิ่งมุ่งมั่นทำในสิ่งที่มันดี ตั้งใจมุ่งมั่นทำในสิ่งที่มันดีแล้วเมื่อไหร่ที่คุณไม่รู้คุณก็เข้าหาคนที่เขารู้ คนที่เขามีประสบการณ์คนที่เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่พอจะ รู้เรื่องนี้แล้วก็ช่วยคุณได้นะ เข้าหาอย่างนอบน้อม แล้วผู้ใหญ่เขาก็เอ็นดูคุณให้ความช่วยเหลือคุณทีเนี้ยไอ้คนที่ตั้งตนเป็นศัตรูกับคุณเนี่ย มันอยู่ไม่ได้เว้ย มันรับไม่ได้อย่างยิ่งเลยอ่ะ คุณดูไพ่ใบนี้ <laughs> ชื่อไพ่อาจจะรุนแรงหน่อยนะชื่อไพ่อาจจะรุนแรงหน่อยนะมันเป็นคำเปรียบเปยเนาะของผู้สร้างไพ่เขานะครับต้นก็ไม่ก้าวล่วงเนาะมันเป็นสไตล์ของเขาเนาะแต่ว่าความหมายของไพ่ใบนี้คือคุณได้ดีจน มีคนหมั่นไส้จนโดนหมั่นไส้ก็ศัตรูคุณนั่นแหละไอคนที่ตั้งตัวเป็นศัตรูคุณเนี่ยแหละมันหมั่นไส้คุณนะครับ <laughs> ยิ่งเห็นคุณได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูได้รับการ ชื่นชมจากผู้ใหญ่มันยิ่งอิจฉาตาร้อนนะครับมันยิ่งทนไม่ได้นะครับจริงๆมันไม่ได้อิจฉาหรอกมันยิ่งเกลียดคุณเข้าไปใหญ่นะครับ อย่าคิดว่าไม่ชอบคืออิจฉานะครับ ไม่ชอบไม่ได้แปลว่าอิจฉาเสมอไปนะครับไม่ชอบก็คือไม่ชอบนะครับ <laughs> อะไรของเนี่ย นั่นไง เป็นไงล่ะทีนี้เจริญก้าวหน้าไม่มีอุปสรรคด้วย <laughs> เฮ้ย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  โอ้ อกแตกตายไปแล้วมั้งแค่3ใบก็อกแตกตายไปแล้วมั้งไอ้ศัตรูคุณเนี่ย <laughs> ไหนไหนทวนอีกทีสิทวนอีกทีสิ คุณน่ะ จะ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับคุณจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูขอแค่คุณน่ะเลือกผู้ใหญ่ที่จะช่วยเหลือคุณด้วยว่าผู้ใหญ่คนนั้นมันคบได้ไหมนะครับผู้ใหญ่คนนั้นท่านเป็นคนดีหรือเปล่านะถ้าท่านไม่ใช่คนดีคุณอย่าไปยุ่งนะครับมันก็แค่นักเลงหัวไม้ที่ เกิดก่อนแล้วอายุยืนแค่นั้นเองนะครับ ทีเนี้ย แล้วยิ่งคุณน่ะ ทำยิ่งคุณตั้งใจยิ่งคุณเข้าไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ เนี่ย เขายิ่งเอ็นดูคุณนะครับแล้วทีเนี้ย <laughs> ยิ่งศัตรูคุณมาเห็นอ่ะมันยิ่งเกลียดคุณเข้าไปใหญ่นะครับ แต่ชีวิตคุณอ่ะคุณไม่ต้องห่วงหรอกเจริญก้าวหน้าไม่มีอุปสรรคนะครับนั่นแปลว่าศัตรูคุณอ่ะ ไม่มีทางขวางคุณได้เลยนะครับ ไงล่ะ แค่3ใบในเหลืออะไรนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว ก่อนนะมีใครแอบหัวเราะตามต้นหรือเปล่า <laughs> โอ้ ย เฮ้ย โอ้โห สำเร็จลาภก้อนใหญ่นะครับสำเร็จลาภก้อนใหญ่ เหมือนเดิมเหมือนทุกคลิปที่ผ่านมานะต้นก็จะบอกเสมอว่า เมื่อมีคำว่าโชคลาภก้อนใหญ่เมื่อมีคำว่าโชคใหญ่หล่นทับ อย่าไปนึกถึงแต่ลอตเตอรี่อย่าไปนึกถึงแต่หวยนะเพราะว่า เรื่องของลอตเตอรี่เรื่องของหวยเนี่ยมันเป็นเรื่องของวาสนานะแข่งอะไรแข่งได้แข่งวาสนาเนี่ยแข่งกันไม่ได้จริงๆนะครับ จะเล่นหวยเล่นการพนันเล่นลอตเตอรี่เนี่ย เลขท้าย2ตัวเอาให้มันถูกก่อนนะครับ อยากจะเป็นคนที่หวังสูงใช่ไหมบางทีเราซื้อหนัก เกิดอะไรขึ้น จาก100 200กลายเป็น 700-800เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมันหายไป1,000เลยใช่ไหม แล้วเงิน 700-800เนี่ย คุณอาจจะบอกว่าคุณหาเงินได้เยอะแต่คุณอย่าลืมว่า 700-800เนี่ยคุณสามารถ กินบุฟเฟ่ได้2ที่เลยนะ ถ้าไปกินคนเดียวนั่งกินคนเดียวเหมือนต้นเนี่ยคุณก็กินได้หลายรอบเลยนะ2รอบหรืออาจจะ3รอบก็ได้นะแล้วแต่ร้านนะครับ คิดดูดีๆนะ โชคลาภก้อนใหญ่เนี่ย ถ้าเป็นเรื่องงานคุณอาจจะทำงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีก็ได้โชคลาภก้อนใหญ่ถ้าเกิดว่าคุณกำลังเจอมรสุมชีวิต คุณอาจจะ ทุเลาลงก็ได้ โชคลาภก้อนใหญ่ถ้าคุณกำลังเจอปัญหาที่ไม่มีทางออกคุณอาจจะเจอปัญหา แล้วคุณนึกทางออกได้ก็ได้อันนี้ก็เป็นโชคลาภก้อนใหญ่สำหรับคุณนะในตอนนั้นเลยนะที่คุณกำลังตันที่คุณกำลังมืดแปดด้านเนี่ยคุณเจอทางออกนี่คือโชคลาภก้อนใหญ่ของคุณแล้ว แล้วสำหรับคนที่กำลังตกงานสำหรับคนที่ หาเงินไม่ทันอย่างเงี้ย การที่คุณอยู่ดีๆคุณ ไปเจอช่องทางการทำมาหากินที่สุจริตแล้วก็ทำเงินให้คุณได้เนี่ย นี่ถือว่าเป็นโชคลาภก้อนใหญ่ของคุณได้เช่นกันคุณได้มีอาชีพเลี้ยงปากเลี้ยงท้องมีอาชีพได้ หารายได้เพิ่มได้หายใจหายคอคล่องขึ้นอันนี้ก็เป็นโชคลาภก้อนใหญ่เช่นกันและอีกหนึ่งคอมเมนต์ที่ต้นได้อ่านนี่คือแค่ไปตรวจโรคแล้วไม่เจอโรค นี่ก็นับว่าเป็นโชคลาภก้อนใหญ่แล้วเหมือนกันนะ ถ้าสำหรับคนที่มีภาวะสุ่มเสี่ยงจะเป็นโรคที่ร้ายแรงอย่างเช่นเนื้องอกเนี่ย อย่ามองไปแต่เรื่องหวยเรื่อง ลอตเตอรี่นะครับให้ความแฟร์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือด้วยนะครับ ท่านประทานพรมาเนี่ย ให้โชคลาภก้อนใหญ่มาเนี่ย บางทีเขาให้ทางอื่นนะครับเพราะว่าคุณไม่มีวาสนาที่จะได้ไง นะครับถ้าคุณมีวาสนาจะได้คุณได้อยู่แล้วนะ ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ไม่ถูกอย่าบ่นให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าบ่นให้พระให้เจ้าที่ตัวเองเคยไปบนบานเด็ดขาดนะครับให้ความแฟร์กับเขาด้วยนะตัวเองไม่มีวาสนาแล้วไปขอเองนะครับ แล้วอยู่ดีๆก็มาด่าลูกดวงตัวเองเนาะต้นเนาะ <laughs> ขอโทษต้นขอโทษ แต่มันก็เรื่องจริง ขอโทษครับขอโทษ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> สุดยอดครับ นี่คุณจะโดดเด่นคุณจะได้ดีไปถึงไหนครับเนี่ย คุณจะโดดเด่นคุณจะได้ดีไปถึงไหนนะครับ ใบนี้นะ เป็นไพ่ดีเป็นไพ่ดี ถ้าคุณต้องการจะสำเร็จอะไรนะ เป็น คำตอบที่ว่าคุณสำเร็จแน่ๆคุณดีขึ้นแน่ๆแล้วก็เป็นคำแนะนำด้วย การช่วยผู้คนนะครับการช่วยผู้คนการช่วยเหลืออะไรต่างๆที่มันเป็นจิตสาธารณะนะ ยิ่งทำบุญยิ่ง ทำความดี ยิ่งได้ดีนะครับ ยิ่งได้ดีขึ้นไปใหญ่นะครับ คุณเห็นชื่อไพ่ไหมชื่อไพ่คือไพ่กรวดน้ำใช่ไหมครับ การทำบุญทำกุศลแล้วกรวดน้ำสะสมบุญกุศลนะครับ ทำความดีในแบบต่างๆที่คุณ มีโอกาสทำนั่นแหละทำไปเลยนะครับทำไปเลยยิ่งจะส่งเสริม บุญกุศลเหล่านี้ยิ่งจะส่งเสริมให้คุณสำเร็จ ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ แล้วทีเนี้ย คุณดูนะ ศัตรูคุณอ่ะไม่อยากเห็นคุณได้ดีศัตรูคุณอ่ะจะขัดขวางไม่อยากให้คนอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะ ศัตรูคุณอ่ะไม่อยากให้คุณอ่ะขยับขยายได้เลยนะ อยากให้คุณอ่ะ ย่ำแย่กว่าเดิมเนาะ อยากให้คุณอยู่กับที่หรือยิ่งตกต่ำกว่าเดิมยิ่งดียิ่งสะใจเขานะครับ คุณพลาดเมื่อไหร่คุณมักง่ายคุณมีช่องให้เขาเล่นเมื่อไหร่เขาเล่นคุณทันทีนะครับ แต่ขอโทษ นะ หมายถึงว่าขอโทษไอ้ศัตรูนะ หน้าไพ่ของคุณที่ได้อะ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลือคุณ นะครับ แล้วคุณนะเจริญก้าวหน้าไม่มีอุปสรรคเลย สำเร็จถึงขนาดได้โชคลาภก้อนใหญ่โชคลาภก้อนใหญ่มีแบบไหนบ้างต้นอธิบายไปแล้วนะ แล้วก็ยิ่งถ้าคุณช่วยเหลือสังคมยิ่งถ้าคุณทำความดีทำบุญกุศลสร้างบุญกุศลยิ่งสำเร็จขึ้นไปอีกนะครับ ยิ่งให้ สิ่งดีๆออกไปคุณยิ่งได้ดีขึ้นไปอีกนะครับ เป็นไงล่ะทีเนี้ย ได้แต่มองคุณโดดเด่นได้แต่มองคนสำเร็จนะครับ โอ้น่าสงสารเขานะครับ น่าสงสารเขานะ แล้วคุณดูสิยิ่งเห็นคุณสำเร็จอย่างนี้เขาไม่ยิ่งจะแค้นคุณไปใหญ่เหรอ นะครับโอ้ยตายแล้วคุณศัตรูของคุณเขาแค้นคุณใหญ่แล้วอ่ะ <laughs> ระวังตัวเองนะ <laughs> ระวังตัวเองนะ แต่ว่า ก็จะให้ทำยังไงอ่ะ เราก็อยู่ของเรานะครับเขาจะเกลียดก็ช่างมันดิใช่ไหมล่ะ <laughs> ถ้าไพ่เรือนคุณหลวงส่งมาถึงมือต้นนะคุณจะตกใจหน้าไพ่เรือนคุณหลวงเพราะว่าเขาจะเป็นแนวโหดๆแบบย้อนยุคไปสมัยรัชกาลที่5นะครับ โหดแน่นอนนะครับหน้าไพ่นะโหดนะครับคุณดูจากชื่อไพ่เนี่ยคุณก็รู้แล้วว่ามันโหดแค่ไหนนะครับ สมัยรัชกาลที่5เนี่ยเป็นยุคของที่มีกระทรวงแพทย์พิทยาคมนะครับ เป็นยุคที่มีเกี่ยวกับเรื่อง ไสยศาสตร์ ยุคนั้นน่ะเรื่องไสยศาสตร์เป็นเรื่องปกตินะครับ นั่นแหละ แล้วมาดูกันว่าหน้าไพ่จะโหดดิบเถื่อนแค่ไหนนะครับ มา ขอคำแนะนำหรือคำอวยพรจากไพ่ก็ได้นะครับให้เจ้าของคลิปนี้นะครับ จงซื่อสัตย์จริงใจแล้วจะมีคนช่วยนะครับรักษาความดีไว้อย่าเอาเปรียบใครอย่าโกงใครนะ ตอนนี้ ดวงคุณขึ้นมากๆเลยดวงคุณดีมากๆเลย ไปทำงานอะไรขอความช่วยเหลือใครเขาก็ช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะครับแล้วชีวิตกำลังจะก้าวหน้า สำเร็จ มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภก้อนใหญ่มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นอย่างนี้ ช่วงชีวิตขาขึ้น อย่า โกงใครอย่าเอาเปรียบใครนะครับจงซื่อสัตย์ จงจริงใจทำทุกอย่างอย่างจริงใจตรงไปตรงมาซื่อสัตย์นะครับสุจริตด้วยนะแถมให้นะ แล้วก็อยู่ในศีลในธรรมด้วยนะต้นแถมไปอีกนะครับ อย่างที่เคยบอกไว้ทุกๆคลิปนั่นแหละ ทำอาชีพสุจริตอยู่ในศีลในธรรมนะครับเป็นคนดีนะครับนะ อย่าทำอะไรที่มันไม่ดีนะครับ ขนาดไพ่ยังเตือนว่าอย่าโกงอย่าเอาเปรียบใครเลยนะครับ ถามว่าไพ่ใบนี้ดีไหมดีนะครับแต่ไพ่ใบนี้เป็นคำแนะนำไปแล้วนะครับ มา เปิดอีกเปิดอีกเปิดอีก อย่าคบกับคนที่ไม่ดีแล้วกันนะครับ คุณอย่าคบคนที่เป็นแบบนี้อย่าคบคนที่ ขัดใจไม่ได้แล้วมาขัดขาคุณทันทีไอ้คนพวกนี้มันพร้อมที่จะเป็นศัตรูกับคุณได้ตลอดนะครับคุณระวังไว้นะ ระวังไว้แล้วกันนะครับ เคยเห็นไหม ก็เหมือนจะเป็นเพื่อนกันดีๆอ่ะแต่พอขัดผลประโยชน์เมื่อไหร่อ่ะพร้อมเป็นศัตรูได้เสมอ ถ้าคุณผ่านชีวิตมาสักพักหนึ่งนะครับเจอสังคมมาสักพักหนึ่งเดี๋ยวคุณก็รู้นะครับ ว่าเรื่องแบบนี้มีอยู่จริงนะ ไม่ต้องยังไงมากนะครับก็แค่ ห่างๆไว้นะครับห่างๆไว้นะอย่าไปคุกคีมากนะครับคนพวกนี้แล้วก็อย่าเล่าความลับตัวเองให้คนพวกนี้ฟังนะครับ อะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวจะมีคนช่วยเดี๋ยวจะค่อยดีขึ้นนะครับ ต้นก็ไม่เปิดทีเดียว3ใบให้มันจบๆเนาะแล้วก็มาอ่านทีละใบเนาะ <laughs> อ่ะ คำแนะนำคือจากนี้ชีวิตขาขึ้นนะให้จริงใจให้ซื่อสัตย์นะอย่าโกงใครอย่าเอาเปรียบใครนะ แล้วจะมีคนช่วยอย่างนี้ตลอดนะครับ คนที่ ขัดใจเมื่อไหร่ พร้อมที่จะขัดผลประโยชน์คุณเมื่อนั้นเนี่ย พร้อมที่จะเป็นศัตรูคุณเมื่อนั้นเนี่ยอย่าคบนะครับ เดี๋ยว สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะถ้าเป็นเรื่องแย่ๆเดี๋ยวจะมีคนช่วยเดี๋ยวทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะครับเป็นไปในทางที่ดีนะครับรับพรนี้ไว้นะครับเป็นคำแนะนำนะครับเป็นคำแนะนำสำหรับวันนี้เป็นคำแนะนำซึ่งเป็นคำแนะนำที่ลึกซึ้งมากๆนะครับ ระวังในการคบคนแล้วช่วงขาขึ้นเนี่ยก็อย่าไปเอาเปรียบใครอย่าไปโกงใครนะ อะไรมันก็ง่ายไปหมดแต่อย่าเผลอทำสิ่งไม่ดีนะครับ เวลา หมดช่วงขาขึ้นขึ้นมาเป็นช่วงขาลงขึ้นมาเดี๋ยวมันไม่มีคนช่วยเหมือนวันนี้ นะครับ รักษาความดีรักษาความซื่อสัตย์จริงใจไว้ ทำในสิ่งที่มันสุจริตไว้นะครับ ไป มาถึงตรงนี้ต้นก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะครับ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งสำหรับการรับชมโฆษณา การกด Super Thanks ให้ต้นนะ ขออย่างหนึ่งถ้าเกิดว่ากด Super Thanks ให้ต้นอย่าให้ลำบากตัวเองนะครับแค่แวะมารับชมนี่ก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลย กราบขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้นนะแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวประสบการณ์ชีวิตให้เป็นวิทยาทาน ให้คนที่เขายังหาทางออก ครับปัญหาชีวิตยังไม่ได้นะครับ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับแล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ